เอาวางนี่เลย เออเอาวาง
ใจ
ปัจจัยอยู่ตรงนี้นะคะ
เออ
อ๋อ
นี่เป็นใบภาวนา ของทางคณะกับ
เออ เออ
ไม่โตแล้วนะ
เดี๋ยววางอืม เออ เอาวางเออ มาหนหนึ่งแล้ว มาคอยยังไม่มาก็เลยกลับไปกุฏิซะก่อนแล้ว ค่อยมาทีหลังอีก
เพิ่งเลิกงานนะคะ
ยังไม่ได้เคยเห็นหลวงตาไม่ใช่เหรอ
เคยแล้วค่ะ มาพร้อมกับฟ้าหญิงจุฬาภรณ์เมื่อ สักสิบกว่าปีมาแล้วแล้วค่ะที่ได้มาใส่บาตรหลวงตา
เหรอ เคยมาใส่บาตรอยู่เหรอ
ค่ะตอนนั้น
อ๋อ
สมัยยังอยู่มัธยมอยู่เลยค่ะ
เออ ใส่บาตรอยู่ที่ไหน
ที่วัดนี้แหละค่ะ
ที่วัดนี่เหรอเคยมาที่วัดก็เคยมา
เคยมาหนหนึ่งค่ะ
โอ้ถ้า
นานมากแล้ว
เออถ้าอย่างนั้นหลวงตาก็เซ่อเองนะ
มันนานแล้วค่ะ
ลูกศิษย์ลูกหามาเยี่ยม จนฟ้ากระเทือนมากันยังไม่ได้รู้เรื่องรู้ราว แสดงว่าเซ่อจริงอยู่
ไม่ละค่ะ
นี่แหละวัดป่าบรรดา คือ สำหรับประชาชนเข้ามาก็มาแค่นี้ บริเวณที่นี่รับแขกก็รับกันที่นี่ ในบริเวณข้างในเป็นสถานที่ภาวนาของท่านทั้งนั้นหมดเลย ข้างในไม่มีใครเข้าไป ข้างในเป็นทำเลของพระที่ท่านทำความเพียร ภาวนา กัน
ตอนนี้หลวงตายังออกบิณฑบาตอยู่หรือเปล่าคะ
โอ้ไปไม่ได้แล้ว หยุดนานแล้วนะไปบิณฑบาตไม่ได้นานแล้ว มัน ไปไม่ไหวแล้วเดี๋ยวนี้เพียงแต่เดินเดี๋ยวนี้ได้ ได้นั่งล้อมาแล้วนะเอาล้อไปใส่มานี่เป็นอย่างนั้นอ่อนลงขนาดนั้นแต่ก่อนยังพอเดินมาได้ เนี่ยทุกวันนี้เดินไม่ค่อยสะดวกแล้วเหนื่อย ไม่ลำบากเอามันลำบากมากอยู่ คือธาตุขันธ์มันอ่อนลงอ่อนลง เพราะปีที่เกิดมันก็ได้ ถึงเก้าสิบหกปีนี้แล้วนู่นน่ะ เก้าสิบหกย่างเข้ามาได้หนึ่งเดือนกว่าแล้ว ไม่อีกไม่กี่วันก็จะไปละ อยู่มาถึงเก้าสิบหกปีแล้วนี่ อยู่นานอยู่